สวัสดีค่ะท่านสมาชิก ATTA พบกันเป็นประจำนะคะ กับการสรุปกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์เรื่องเด่นประจำเดือน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2558 นี้ มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงหลายเรื่องเลยค่ะ เริ่มจากในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนั้น ก็จะมีเทศกาลประจำที่เป็นความประทับใจของทุกคน คือเทศกาลวันวาเลนไทน์ซึ่งจะตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ โดยผู้ประกอบการท่องเที่ยวก็จะทำเป็นกิจกรรมหรือเทศกาลและแพ็กเกจพิเศษ และเทศกาลตรุษจีน ซึ่งในปีนี้นะคะตรงกับวันที่ 18 มีการจัดกิจกรรมและเกี่ยวข้องกับ ATTA โดยตรงก็คือการเข้ามาของนักท่องเที่ยวชาวจีนทั่วโลก และเมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายดิศิวัฒน์ชีวรัตนพร นายกสมาคม ATTA ค่ะ ได้เข้าร่วมพิธีต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีน เนื่องในโอกาสเทศกาลตรุษจีน ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ร่วมกับนายประพันธ์ ปัทมกิจสกุล ผู้อำนวยการและคณะผู้บริหารของการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และมีพลตำรวจโทศักดาชื่นภักดี ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง และนายกสมาคมผู้ประกอบการท่องเที่ยวสัมพันธ์ไทยจีน ตำรวจท่องเที่ยวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เข้าร่วมในกิจกรรมอันนี้ นับเป็นความประทับใจอย่างยิ่งเลยค่ะ เมื่อวันจันทร์ที่ 23 กุมภาพันธ์ สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA ได้จัดประชุมสมาชิก เพื่อเตรียมความพร้อมในการเดินทางไปประเทศอินโดนีเซีย ในโครงการส่งเสริมการขายที่ประเทศอินโดนีเซีย ณ กรุงจาการ์ตา และเมืองสุราบายัน ระหว่างวันที่ 1-5 มีนาคม 2558 ในครั้งนี้สรุปจำนวนสมาชิกที่จะร่วมเดินทางไปจำนวน 78 คนจาก 60 บริษัท ตามแผนงานที่ได้กำหนดไว้คือจะมีการจัด sales meeting และ Tabletop Sale ในวันที่ 2 มีนาคม 2558 ณ โรงแรมคิมพินสกิ กรุงจาการ์ตา และวันที่ 4 มีนาคม 2558 ณ โรงแรมแชงการิล่า เมืองสุราบายา โดยครั้งนี้สมาคมได้เชิญผู้ประกอบการจากกรุงจาการ์ตาจำนวน 300 บริษัท และเมืองสุราบายาจำนวนอีก 200 บริษัทเข้าร่วมพร้อมสื่อมวลชน เป็นการสำรวจตลาดประเทศอินโดนีเซีย ครั้งนี้ทาง ATTA ต้องการให้สมาชิกที่มีความประสงค์จะเปิดตลาดใหม่ และสมาชิกที่มีความเชี่ยวชาญด้านตลาดอินโดนีเซีย เข้าไปขยายตลาดหรือทำธุรกิจได้มากขึ้น สำหรับประเทศอินโดนีเซียนี้นะคะ มีแนวโน้มในการเติบโตในด้านธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ด้วยจำนวนประชากรมีมากถึง 250 ล้านคน และยังเป็นศูนย์กลางที่ตั้งของสำนักงานประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ซึ่งจะเปิดการค้าเสรีในปลายปี 2558 นี้ และด้วยเหตุนี้ค่ะ แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของตลาดอินโดนีเซีย ที่สมาชิกของสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวหรือ ATTA ของพวกเรานั้น จะสามารถทำตลาด ในการนำนักท่องเที่ยวชาวอินโดนีเซียเข้ามาประเทศไทย ได้อีกจำนวนมากในอนาคต ซึ่งในเดือนหน้านะคะทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะได้นำเสนอเป็นสกู๊ปพิเศษค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้ให้สมาชิกทุกท่านได้ชมกันต่อไปในการประชุมประจำเดือน
ผมเห็นว่าทั้งจีน ประเทศจีนและประเทศญี่ปุ่น ประเทศเกาหลีก็พยายามจะแย่งชิงตลาดอินโดนีเซียเข้าไปท่องเที่ยวประเทศเขาประเทศของทั้งสามประเทศนะฮะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยก็ต้องรีบทำฮะรีบทำถ้าช้าไปเนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวจะนักท่องเที่ยวโดนเขาดูดไปหมดนะครับฉะนั้นตอนนี้ทางคณะกรรมการและสมาชิกผู้ประกอบการบริษัททัวร์ผู้ประกอบการโรงแรมแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับช่วยเขาผนึกกำลังกันนะช่วยกันร่วมเดินทางไปสร้างความมั่นใจ แล้วก็แนะนำท่องเที่ยวใหม่ๆ คิดว่าจะประสบความสำเร็จได้ดีเพราะพร้อมๆกันนะฮะพวกเราต้องไปหนึ่งเดียวกัน แล้วก็คุยกับลูกค้าตรงๆนะครับเราต้องแบบไม่มี table top sale แล้วก็คุยต่อเกิดสร้างความใจให้เขาเข้าใจเรามากขึ้น แล้วมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีๆ ซึ่งเขายังไม่รู้จักเนี่ยก็ให้เรารู้จักมากขึ้นนะครับ จากนี้แล้วก็ตอนนี้ก็ยังประเทศไทยการท่องเที่ยวไทยเราก็มีส่งเสริม 12 เมืองห้ามพลาด ก็จะเขาถือโอกาสแนะนำให้เขาไปด้วยจนจะมีหลากหลายมีสินค้าหลากหลายทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมีความสนใจมากขึ้นครับ
ข่าวฝากสมาชิกทุกท่าน สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว ATTA ร่วมกับสมาคมโรงแรมไทย THA และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย TAT ได้กำหนดจัดการแข่งขันกอล์ฟประเพณี 3 หน่วยงานครั้งที่ 46 ซึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวเราเป็นเจ้าภาพในการแข่งขัน กิจกรรมนี้จะจัดขึ้นในวันพฤหัสที่ 26 มีนาคม 2558 ณ สนามกอล์ฟ The Royal Gem Golf and Sport Club ศาลายา จังหวัดนครปฐม ลงทะเบียนเวลา 11 นาฬิกาและช็อตกันเวลา 12 นาฬิกา ค่าใช้จ่ายกรีนฟรี พร้อมแคดดี้นะคะ รวมงานเลี้ยงตอนเย็นท่านละ 1,700 บาท สมาคมจึงขอเชิญชวนท่านสมาชิกทุกท่านค่ะ ที่มีหัวใจในการแข่งขันกีฬา และประเภทกอล์ฟโดยตรงนั้น เข้าร่วมในการแข่งขันสมัครในครั้งนี้ และถ้าท่านชำระเงินก่อนวันที่ 16 มีนาคม ก็จะเหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น ข่าวฝากจากหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องกับ ATTA เรื่องแรก กรุงเทพมหานครเชิญชวนผู้ประกอบการท่องเที่ยวสมาชิก ATTA จัดทริปพิเศษล่องเรือ ตลาดน้ำวิถีไทย 5 ตลาดบก 6 ตลาดน้ำ โดยได้รวมตลาดน้ำและตลาดบกตลอดระยะทาง 350 เมตร ตั้งแต่เชิงสะพานมัฆวานรังสรรค์ถึงสะพานอรไทยถนนลูกหลวง ภายในงานมีการคัดสรรของขึ้นชื่อจากตลาดต่างๆ มาจำหน่าย รวมทั้งมีเวทีการแสดงทางวัฒนธรรม และกิจกรรมย้อนยุคความเป็นไทยในอดีต นอกจากนี้ยังมีการจัดล่องเรือท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ ชมสถานที่สำคัญริมฝั่ง คลองผดุงกรุงเกษม ตั้งแต่หัวลำโพงจนถึงเทเวศวันละ2เที่ยว ซึ่งงานตลาดน้ำวิถีไทยนี้เปิดตั้งแต่ 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2558 นี้ การล่องเรือท่องเที่ยวนี้มีวันละ2รอบ ออกทุก 15 นาที จากหัวลำโพงถึงวัดสมนัสวรวิหาร เรื่องน่ารู้และเป็นความภูมิใจของผู้ประกอบการท่องเที่ยวอีกเรื่อง ที่กรุงเทพมหานครได้รับการโหวตอีกครั้ง ในฐานะหนึ่งใน Top 20 ให้เป็นหนึ่งในสถานที่ชั้นนำของโลก ที่นักเดินทางให้การชื่นชมและลงคะแนนเสียงด้านความประทับใจ ยกย่องเมืองหลวงของไทย ให้เป็นถนนที่มีชีวิตชีวาดำเนินการโดยเว็บไซต์ท่องเที่ยวที่มีชื่อว่า gogobot.com ซึ่งในครั้งนี้นายธวัชชัยอรัญญิก ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า เป็นเรื่องน่ายินดีที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกให้ความชื่นชม เมืองที่มีความสะดวกสบายและสิ่งอำนวยความสะดวกของมหานคร และที่สำคัญคือในกรุงเทพมหานครมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่น มีวัฒนธรรม และมีองค์ประกอบที่ไม่ซ้ำกัน สรุปจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ที่ลงทะเบียนผ่านเคาน์เตอร์สมาชิก ATTA ณ สนามบินสุวรรณภูมิ และที่สนามบินดอนเมือง จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางจากต่างประเทศเข้าสู่ประเทศไทย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 20 กุมภาพันธ์ในเดือนนี้ รวมทั้งสิ้น 326,470 คน โดยสรุปจำนวนนักท่องเที่ยวระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา รวมเป็น 741,910 คน เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงนี้ของปีที่แล้วเพิ่มขึ้น 67.71% ซึ่งนักท่องเที่ยว 5 อันดับแรกที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทย ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 20 กุมภาพันธ์ 2558 และเปรียบเทียบเป็นสัดส่วนกับปีที่ผ่านมาคือ อันดับที่ 1 จากสาธารณรัฐประชาชนจีนจำนวน 387,382 คน เพิ่มขึ้น 257.31% อันดับที่ 2 จากสหพันธรัฐรัสเซียจำนวน 51,972 คน ลดลง 67.83% อันดับที่ 3 จากประเทศญี่ปุ่นจำนวน 29,298 คน เพิ่มขึ้น 9.66% อันดับที่ 4 จากประเทศเกาหลีจำนวน 27,467 คน เพิ่มขึ้น 44.64% และอันดับที่ 5 จากประเทศอินเดียจำนวน 23,993 คน เพิ่มขึ้น 43.76% และเมื่อแยกเป็นนักท่องเที่ยวจากทวีปต่างๆทั่วโลก ที่เดินทางเข้าสู่ประเทศไทยมากที่สุดผ่านท่านสมาชิกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2558 ระหว่างวันที่ 1 ถึง 20 กุมภาพันธ์นี้คือ จากทวีปเอเชียเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนจำนวน 179,191 คน จากทวีปยุโรปเหนือเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศเดนมาร์กจำนวน 965 คน ยุโรปใต้เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศอิตาลีจำนวน 964 คน ยุโรปตะวันออกเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศรัสเซียจำนวน 16,394 คน ยุโรปตะวันตกเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศเยอรมันจำนวน 7,139 คน อเมริกาเหนือเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศอเมริกาจำนวน 1,528 คน อเมริกากลางเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศเม็กซิโกจำนวน 20 คน อเมริกาใต้เป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศบราซิลจำนวน 53 คน จากทวีปออสเตรเลียเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศออสเตรเลียจำนวน 864 คน ในส่วนของตะวันออกกลางเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศอิหร่านจำนวน 994 คน และจากทวีปแอฟริกาเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศแอฟริกาจำนวน 27 คน ท่านสมาชิกคะ ท่านผู้มีเกียรติคะ ที่ชมจบลงไปนะคะ ก็เป็นสรุปไฮไลท์เรื่องเด่นๆ ที่เกิดขึ้นในรอบเดือนกุมภาพันธ์ 2558 อย่าลืมนะคะ ข่าวฝากจาก ATTA การร่วมสมัครการแข่งขันกอล์ฟประเพณีครั้งที่ 46 และท่านสามารถที่จะแนะนำสอบถาม สามารถโทรศัพท์ได้ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยวช่วยชาติไทย